10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับหนวดดำสำหรับชายฟันหลอประจำเรื่องวันพีช สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ One Piece ทั้งหลายแน่นอนแหละครับว่าในเรื่อง One Piece นะครับทุกคนเลยเนี่ยก็จะต้องชอบตัวละครฝั่งพระเอกใช่ไหมแต่ว่าฝั่งตัวร้ายเนี่ยหลายคนก็คงจะเกลียดกันน่าดูเลยล่ะและหนวดดำนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่แฟนๆ One Piece เนี่ยแบบว่าโคตรจะเกลียดเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะจัดนะครับสำหรับ 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับหนวดดำชายฟันหล่อผู้นี้และถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยละกันและเราไปรับชมคลิปนี้กันต่อเลยเริ่มต้นที่เรื่องที่ 1 อาชีพของหนวดดำจริงๆแล้วในเรื่องวันพีชนะครับถ้าพูดว่าโจรสลัดเนี่ยเขามีอาชีพเนี่ยมันก็คงจะเป็นเรื่องที่แปลกนะแต่เป็นอันว่านะครับเขามีความสนใจอย่างมากในการที่เขาจะเป็นนักโบราณคดีจึงทำให้หนวดดำนะครับเขาก็เลยศึกษาไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของโลกและก็พลังของผลปีศาจต่างๆจึงทำให้หนวดดำนะครับเขาก็เล็งเป้าหมายไปเลยแหละครับว่าเขาเนี่ยจะต้องคว้านะครับสำหรับพลังของผลปีศาจอย่างผลยามิยามิหรือผลแห่งความมืดให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นพลังของผลปีศาจที่เขานะครับต้องการเขาทราบดีแหละครับว่าทั้งพลังความสามารถและสิ่งต่างๆของพลังของผลปีศาจนี้จะช่วยยกระดับของเขาไปได้มากเลยและมาต่อที่เรื่องที่2นะครับสำหรับหนวดดำเขาไม่จำเป็นต้องนอนสำหรับวลีเด็ดในโลกโซเชียลของเรานะครับที่ว่าฉี่พี่ม่วงให้ง่วงได้ไงเนี่ยคงจะใช้กับหนวดดำได้อย่างดีเลยแหละครับเพราะว่าหนวดดำนะครับเขามีร่างกายที่ผิดปกติจนเขานะครับไม่จำเป็นต้องหลับนอนเลยก็ว่าได้โดยข้อมูลตรงนี้นะครับถูกเปิดเผยนะครับในวันพีชตอนที่ 966 เป็นเหตุการณ์ย้อนอดีตนะครับตอนที่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวปะทะกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ซึ่งตอนนั้นนะครับหนวดดำก็เป็นเด็กฝึกหัดนะครับในเรือของโจรสลัดหนวดขาวเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าเขาสามารถต่อสู้ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยและเขานะครับไม่จำเป็นต้องหลับไหลในตอนนั้นเรียกได้ว่านะครับเป็นบุคคลในตำนานในเรื่องเลยนะครับที่พี่แกเนี่ยไม่ต้องหลับก็ได้นะครับก็เป็นนั้นว่านะครับร่างกายของเขาเนี่ยมันโคตรผิดปกติเลยล่ะมาต่อที่เรื่องที่ 3 เหตุผลที่หนวดดำจะต้องเป็นโจรสลัดของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวหลายคนก็คงจะเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมหนวดดำเนี่ยจะต้องเป็นโจรสลัดของกลุ่มนี้ในเมื่อเขาเนี่ยก็มีความสามารถที่มันแอบแฝงอยู่ก็น่าจะแข็งแกร่งระดับหนึ่งเลยทำไมถึงยอมนะครับในการขึ้นกลุ่มโจรสลัดนี้มาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็มีการเปิดเผยแหละครับว่าสาเหตุที่หนวดดำนะครับต้องกลายเป็นคนของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเนื่องจากว่าเขาคิดว่าถ้าเขาต้องการพลังผลปีศาจนะครับผลความมืดหรือผลยามิยามิให้ได้เนี่ยการที่เขาจะไปหาเองก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับการที่เขานะครับได้เป็นลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวที่เป็น1ใน4จักรพรรดิก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับในการที่เขาสามารถหาพลังของผลปีศาจนี้ได้นะครับเนื่องจากว่านะครับกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่การที่กลุ่มโจรสลัดนี้จะสามารถพบเจอนะครับผลยามิยามิได้เนี่ยก็คงจะเป็นโอกาสที่สูงกว่าในการที่เขาจะออกไปหาเอง และมาต่อที่เรื่องที่ 4 หนวดดำเขาสามารถเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีค่าหัวมาก่อนเลย หลังจากที่หนวดดำสามารถแย่งชิงพลังของผลปีศาจนะครับอย่างผลแห่งความมืดมาได้ และเขานะครับก็ได้หนีออกมา แน่นอนแหละครับว่าเขาเนี่ยเป็นแค่โจรสลัดเล็กๆนะครับที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลย เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาพยายามปกปิดความสามารถของเขาเอาไว้ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ทุกคนนะครับได้รับรู้ความสามารถของเขาจนกว่าจะถึงวันที่เขาจะสามารถได้ครอบครองพลังผลปีศาจอย่างผลยามิยามิตามที่เขาต้องการให้ได้ จึงทำให้เขาก็ไม่มีค่าหัวเลยนะครับในเรื่องวันพีชก่อนช่วง time skip แต่เขานะครับก็ได้รับการเชื้อเชิญนะครับให้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดจากการที่เขาเนี่ยนำตัวของเอสมาดาคีไปเป็นตัวแรกนะครับในการที่เขาจะได้ขึ้นมาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนนะครับที่หนวดดำได้ทำการวางเอาไว้ และก็มาต่อที่เรื่องที่ 5 หนวดดำเป็นตัวละครตัวแรกและก็ตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถจัดการฆ่า4จักรพรรดิได้สำหรับ4จักรพรรดินะครับเรียกได้ว่าเป็นความยิ่งใหญ่ในเรื่องวันพีชนะครับเป็นอีกหนึ่งขั้วอำนาจนะครับที่รัฐบาลโลกทำการจับตามองไว้ ซึ่งหนวดดำโจรสลัดโนเนมที่ก้าวขึ้นมาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะฮะเขาเนี่ยดันนะครับสามารถฆ่าชายผู้เป็นนะครับบุคคลที่มันแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีชและเขานะครับก็เป็นถึง1ใน4จักรพรรดิด้วยอย่างหนวดขาวลงไปได้ จึงทำให้นะครับหนวดดำเป็นตัวละครตัวเดียวในเรื่องวันพีชที่เขาสามารถฆ่า4จักรพรรดิลงไปได้ และมาต่อที่เรื่องที่ 6 หนวดดำเป็นตัวละครตัวเดียวนะครับในเรื่องวันพีชที่สามารถครอบครองพลังของผลปีศาจได้ถึง 2 ผลด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยวิธีที่หนวดดำสามารถครอบครองนะครับพลังของผลปีศาจได้ถึง 2 ผลด้วยกัน แต่ว่าเขานะครับก็นับได้ว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยนะครับที่มีความสามารถของพลังผลปีศาจ2ผล อย่างผลแรกเลยนะครับก็คือผลยามิยามิหรือผลแห่งความมืด และผลที่ 2 เลยนะครับก็คือผลกุระกุระนะครับหรือว่าผลแห่งการสั่นสะเทือนของหนวดขาวที่เขานะครับสามารถครอบครองมาได้หลังจากการที่เขาได้ฆ่าหนวดขาวไป จึงทำให้หนวดดำนะครับก็เป็นคนที่ทรงอำนาจและเนื่องจากว่าร่างกายของเขาที่มันผิดปกติ จึงทำให้ก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่เขาสามารถครอบครองพลังของผลปีศาจได้ถึง 2 ผล คือในเรื่องวันพีชนะครับทุกคนเนี่ยไม่สามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้ 2 ผลนะครับแต่ละคนเนี่ยจะกินพลังผลปีศาจไปได้เพียงแค่ผลเดียวเท่านั้น และก็มาต่อที่เรื่องที่ 7สำหรับค่ำคืนที่หนวดดำนะครับสามารถก้าวขึ้นไปเป็น4จักรพรรดิได้แบบเต็มตัว ก็หลังจากที่หนวดดำนะครับสามารถฆ่าหนวดขาวไปได้ แต่ว่าทั้งโลกนะครับยังไม่มีใครยกย่องว่าหนวดดำเนี่ยเป็น4จักรพรรดิแต่ค่ำคืนนั้นนะครับค่ำคืนที่หนวดดำสามารถก้าวขึ้นไปเป็น4จักรพรรดิได้ เนื่องจากว่าเขานะครับได้จัดการชนะนะครับกลุ่มโจรสลัดที่เมาโก้เนี่ยได้ทำการรวบรวมขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็เป็นเหล่านะครับหัวหน้าหน่วยรบต่างๆของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนั่นแหละในการมาโจมตี และกลุ่มโจรสลัดของเมาโก้นะครับก็พ่ายแพ้กลุ่มโจรสลัดหนวดดำไปอย่างยับเยินเลย จึงทำให้หลังจากนั้นนะครับทั่วโลกจึงขนานนามว่าหนวดดำนี่แหละก็คือสี่จักรพรรดิคนใหม่ที่มาแทนที่ของหนวดขาวบุคคลที่เขาได้ทำการฆ่าลงไป และก็มาต่อที่เรื่องที่ 8สำหรับค่าหัวของหนวดดำที่สูงเป็นอันดับที่ 6 ของเรื่องวันพีชโดยณวันที่ผมถ่ายณตอนนี้ปี 2020 เลยค่าหัวของหนวดดำนะครับสูงถึง 1,247 ล้านกับอีก 600,000 เบรี ซึ่งค่าหัวของเขาก็สูงเป็นลำดับที่ 6 เลยนะครับในเรื่องวันพีชและถ้าพูดถึงนะครับการก้าวกระโดดของค่าหัวของหนวดดำจากคนที่มีค่าหัวเพียงแค่0เบรีก้าวขึ้นมาเป็นนะครับในระดับ 2,000 กว่าล้านเบรีเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่มันก้าวกระโดดนะครับแล้วก็สูงมากๆสำหรับโจรสลัดหน้าใหม่คนหนึ่งและก็มาต่อที่เรื่องที่9นะครับหนวดดำมีต้นแบบมาจากโจรสลัดจริงๆไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหนวดเครานะครับแล้วก็สันดานของพี่หนวดดำของเราเลยเนี่ยก็ออกแบบมานะครับมาเป็นแบบโจรสลัดที่แท้ทรูเลยล่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่เคร่งขรึมหนวดดำเคราเฟิร์มนะครับฟันหลอที่ไม่เคยพบหมอมาก่อนเลยถูกออกแบบมานะครับให้เขาเนี่ยเหมือนโจรสลัดมากที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้อีกทั้งนิสัยการหักหลังการฉ้อโกงต่างๆนะครับการปล้นการฆ่าของเขาแต่สิ่งละอย่างนะครับที่หนวดดำทำนะครับอาจารย์โอดาออกแบบมาให้เขาเนี่ยให้คล้ายคลึงโจรสลัดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้จึงทำให้นะครับตัวละครตัวนี้ก็มีเสน่ห์นะครับในความชั่วร้ายของเขาที่แฟนๆวันพีชหลายคนก็อยากจะได้พบแหละครับว่าความสามารถที่แท้จริงของเขายังมีอะไรที่ยังต้องรอเปิดเผยไปมากกว่านี้หรือเปล่าและมาต่อที่เรื่องที่ 10 เรื่องสุดท้ายกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเป็นกลุ่มโจรสลัดที่ใฝ่หาความสำเร็จและก็ความแข็งแกร่งมากขึ้นไปกว่าเดิมก็เราเห็นได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับที่หนวดดำเนี่ยพยายามที่จะใฝ่หานะครับนักรบเก่งๆนะครับหรือโจรสลัดที่มันเก่งมากๆเลยในการเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดของเขาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการที่เขานะครับเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเพื่อต้องการบุกไปที่คุกอิมเพลดาวในการนำตัวนักโทษที่ชั่วร้ายต่างๆนะครับในการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำของเขาให้ได้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรนะครับที่โคตรประสบความสำเร็จเลยและเขานะครับยังพยายามให้กลุ่มโจรสลัดของเขานะครับลูกเรือของเขาแต่ละคนเลยเนี่ยมีพลังผลปีศาจที่มันเก่งๆจึงทำให้พวกเขานะครับก็ใฝ่หาในการไปฆ่านะครับบุคคลที่มีพลังผลปีศาจที่มันเก่งๆเนี่ยเพื่อแย่งชิงพลังผลปีศาจนั้นมาอย่างผลร่องหนนะครับก็คือผลสุเกะสุเกะนี่แหละครับก็คือชิริเวงสายฝนเนี่ยก็ไปแย่งชิงมานะครับจากอัพซาลอมหรือพลังผลปีศาจอย่างผลเมราเมรานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเบอร์เจคนะครับก็เคยเกือบไปแย่งชิงมาแล้วแต่ว่านะครับก็อดพลังของผลปีศาจนี้ไปจึงทำให้ในอนาคตเราคงจะได้เห็นนะครับความสามารถแปลกๆแล้วก็พลังผลปีศาจที่พวกเราเนี่ยอาจจะเคยเห็นแล้วก็ได้นะครับในการเข้าร่วมนะครับในการเข้ามาอยู่ในกลุ่มของโจรสลัดหนวดดำก็เป็นไปได้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น 10 เรื่องนะครับที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับหนวดดำนะครับก็เหมาะสมทั้งคนนะครับที่ติดตามวันพีชมานานแล้วก็ไม่ได้ติดตามวันพีชเลยนะครับหากรับชมคลิปนี้ก็น่าจะรู้จักนะครับในตัวของหนวดดำเนี่ยแบบจะโคตรดีเลยล่ะและก็แน่นอนแหละครับว่าตัวละครอย่างหนวดดำในอนาคตนะครับพวกเราคงได้เห็นความสามารถของเขาข้อมูลต่างๆของเขาที่มันเปิดเผยมามากกว่านี้เพราะว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ยังปิดบังเอาไว้ที่อาจารย์โอดานะครับรอที่จะเปิดเผยพวกเราได้รับชมและตัวละครอย่างหนวดดำนะครับก็เป็นตัวละครที่แฟนวันพีชหลายคนก็คาดเดาไว้เลยครับว่าเขาน่าจะเป็น last boss นะครับในเรื่องวันพีชอย่างแน่นอนเพราะว่าการปูอะไรต่างๆของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่มันสุดๆมากๆก็เดี๋ยวแฟนๆวันพีชทุกคนนะครับก็เฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่ามันจะเป็นอย่างไร และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเวลากดกระดิ่งเนี่ยก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆและอยากจะรับชมคลิปของใครนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับเหมือนคลิปนี้ก็ทำตามที่ทุกคนนะครับขอกันมาสำหรับเรื่องราวของหนวดดำก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ